ก่อนหน้านี้ใช้แรงงานคนไม่ไหว เพื่อนแนะนำมาว่าโฟล์คลิฟต์แชมป์ใช้ง่ายขับคล่อง เราก็เลยตัดสินใจซื้อรถตักรถโฟล์คลิฟต์ตอนนี้ผมมีโฟล์คลิฟต์สองคันรถตักสองคันของแชมป์ทั้งหมดนะครับ สวัสดีครับผมสุชาติเจ้าของร้านวิเชียรรวมช่างนะครับผมจังหวัดชัยภูมิครับผมก่อนหน้านี้ใช้แรงงานคนปัญหาที่เจอใช้ลูกน้องเยอะเพราะว่าหนึ่งเรามีลงพวกปูนอิฐหินมันต้องใช้โฟล์คลิฟต์เพราะใช้แรงงานคนไม่ไหวก็คือเพื่อนแนะนำมาว่าโฟล์คลิฟต์แชมป์ใช้ดีใช้ง่ายขับคล่องเราก็เลยตัดสินใจซื้อรถตักรถโฟล์คลิฟต์คันแรกเลยเป็นรถโฟล์คลิฟต์ครับแล้วก็คันที่สองก็จะเป็นรถตักตอนนี้มีอยู่สามสาขาใช้ของแชมป์โฟล์คลิฟต์สองคันรถตักสองคันของแชมป์ทั้งหมดนะครับใช้ง่ายทั้งคู่ครับระบบไม่ยุ่งยากรถโฟล์คลิฟต์ครับตอบโจทย์มากครับผมยกปูนยกอิฐแล้วก็พวกยกเหล็กยกอะไรอย่างเงี้ยเข้าที่แคบง่ายขับคล่องตัวใช้งานได้ไวขึ้นยกรับน้ำหนักได้ดีครับผมการยกของยกน้ำหนักที่เยอะๆยกสูงไม่มีการโยกการเอียงครับผมเราลงขายหินทรายทีนี้พอพอเห็นอันนี้ออกมาเนาะก็คือมันแบบไม่ค่อยมีเรื่องจุกจิกในการซ่อมหรืออะไรก็เลยเลือกรถตักของแชมป์อีกทีหนึ่งผมเลือกรถตักของแชมป์เพราะมั่นใจในการบริการและคุณภาพของแชมป์ครับผมแล้วก็มีบริการตรวจเช็คสภาพดีครับผมเวลาเราแจ้งซ่อมก็คือช่างจะมาบริการที่หน้าร้านเลยนะครับผมจะไม่มียกรถออกไปซ่อมข้างนอกหรือไปที่อื่นเวลาเขามาซ่อมครับประสิทธิภาพคุ้มบริการไวต้องแชมป์